สวัสดีครับพี่น้อง ฮาเลลูยา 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 สวัสดีครับพี่น้อง มาก่อนเวลานิดหน่อย ไม่เป็นไม่บาย แต่ต้องอุตส่าห์ทำนะ ขอบคุณพระเจ้า อธิษฐานก่อนนะพี่น้อง ฮาเลลูยา สาธุการในพระเจ้าพระบิดาผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นโลกผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือนามใดในโลก วันนี้ลูกขอสรรเสริญขอบคุณพระองค์เพคะ ขอนำพี่น้องนมัสการพระเจ้าฝ่ายเดียวทำเป็นประจำ ขอพระเจ้าให้ทำ ขอพระเจ้าขับไล่ผีมารวิญญาณชั่วร้ายในบ้านลูกออกไปให้หมดด้วยเถิด โอ้พระบิดาทรงปกป้องด้วยเถิดวรกัสนาเดกุโฟเดกเสวรกัสสินเดกุโฟเดกเสเดกุเส วันลันตกตานันยโฮเนชานังเสนกเสโนโฟเดกเสขอพระเจ้าเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเถิดเพคะ เสริมกำลังลูกด้วย เสริมกำลังทุกคนในบ้านด้วย โอ้พระบิดา เสริมกำลังพี่น้องที่ฟังทุกท่านด้วยเพคะ พระกสิโนโกเส ขอพระเจ้าเทพระพรลงมาให้ลูกทุกคน วรกตานันโฟเดกเสที่ฟังคลิปนี้ วรกเสเดกเสขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน ฮาเลลูยา โซโลโฟเดกเสนตุกโฟเดกเส ซาเดกเสตุกโฟเดกเสสีเดกเสโอเดกเส Thank Jesus ก่อนค่ะ Thank Jesus praise Lord praise Lord for everything for ending Thank Jesus praise Lord praise Lord ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า พระเยซูคริสต์ทรงนำชีวิตให้เดินทางธรรม ให้ศึกษาและให้จดจำ นำพระคำมาเอาบำเพ็ญ คนบริสุทธิ์นำไปเมืองฟ้า พระบิดานำพาให้เห็น ความชั่วทุกอย่างให้งดเว้น รีบบำเพ็ญด้วยความจริงใจ พระเจ้ามาเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความคิดให้เป็นคนใหม่ พระวิญญาณสถิตในใจเป็นทานที่ไหลล้นใจทุกคน สลาฟาเดเซ วันคริสต์มาสประกาศข่าวดี เป็นวันที่พระเจ้าให้ประกาศ เพื่อให้ทุกชนชาติเร่งประกาศย้ายขาดทุกวัน ข่าวดีที่ได้รับพระพรขอโยกรพระเจ้าบนสวรรค์ พระองค์ทรงให้ชีพนิรันดร์ในทุกวันเร่งทำความดีที่มีพระองค์ทรงนำ พระเจ้าทรงอยู่กับใคร อธิษฐานสิ่งใดก็ครบทุกอย่าง พระองค์ทรงเจิมเสริมสร้างให้งานทุกอย่างเกิดผลล้นใจ พระองค์ทรงอยู่กับใคร ทำสิ่งใดก็ชนะทุกอย่าง พระองค์ทรงเจิมเสริมสร้างให้งานทุกอย่าง perfect บริบูรณ์ ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า วันนี้ไม่เป็นไม่บายนะรีบจัดก่อนแล้วก็เดี๋ยวกินยาแล้วก็นอนให้พระเจ้า วางมือในนามพระเยซูทั้งคืนถึงจัดได้นิดหน่อยก็ยังดีพี่น้อง ถึงป่วยก็ให้ชนะผีมารซาตานนะ ขอบคุณพระเจ้า ทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า ทุกคำเช้าสรรเสริญจนหมดหัวใจ สรรเสริญพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ พระเกียรติเกิดไกลเหนือน้ำใดในโลกที่เอ่ย ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า อธิษฐานจนน้ำตาไหลทิ้งบาปไปกับใจเชื่อพระเจ้า พระองค์ทรงเปลื้องโศกเศร้า เชื่อพระเจ้าพระความรอดทุกคน อธิษฐานเหมือนไฟคุคุณสำนึกพระคุณจึงได้เกิดผล สภาพผิดกับจิตกายตนขอเต็มล้นในพระวิญญาณ เด็กเล็กหนุ่มสาวเฒ่าแก่เฝ้าดูแลรวมอธิษฐาน จนตายใช้เป็นสัญญาณ เพื่อเดินผ่านเข้าสวรรค์อาเมน ขอบคุณลูกสุทธิพงษ์ด้วยพระเจ้ารักษา พระเจ้ารักษาทั้งคืนลูก ไม่เป็นอธิษฐานทั้งคืน ผู้อธิษฐานเมตตาหน้างามนักอีกวงพักนวลละอองผุดผ่องใสแสนสำราญเบิกบานดวงฤทัย ความทุกข์ใดไม่มีมาแผ่วพานยามตื่นหรือหลับก็สบายทั้งกายจิต หากนิมิตเป็นฝันดีทุกสถานจะมีพระเจ้าคุ้มภัยในทุกการ สุขสรานท่านปกป้องคุ้มครองกายผู้เจริญเมตตาคราตายแล้ว จิตแน่แน่วสู่สวรรค์จุดหมายให้เร่งภาวนากันเถิดทั้งหญิงชาย ยังไม่สายก่อนตายให้เร่งทำ ฮาเลลูยาเร่งทำทุกวันอย่าให้ขาดนะคะ ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ทูตสวรรค์ร่วมกันบรรเลงขอพระพรลงมาทั่วทิศขอพระคริสต์ทรงนำทั่วลาสิ่งชั่วร้ายหายไปในพริบตาพระบิดาทรงช่วยอวยพรชัยฮาเลลูยา สัลยาโลฟา สัลตาราเช สัลตาลาฟันดิยาสินิตนาเยเซ ฮาเลลูยา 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 นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไป ผีมารซาตานที่เจ็บป่วยขอให้หมดไปขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาบำเพ็ญธรรมกันทั่วโลกาพาสุขสันต์ โจรไปนั้นและให้หมดให้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียง ฝ่าพระเพียงลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองนะแม่เออพระเจ้านี่คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านค่ะขอบพระคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ช่วงนี้พระคำอังกฤษเป็นไทยแปลนะอธิษฐานก่อนค่ะฮาเลลูยา สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นโลกผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือน้ำใดในโลกลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ไหมคะ ขอแบ่งปันพระคำที่ได้จากพระองค์ขอพระเจ้าเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของลูกทุกคนได้เถิดให้เข้าใจว่าพระเจ้าใช้ทำอะไร ในวันนี้ขอพระเจ้าช่วย ทุกคน ให้ขึ้นสวรรค์แบบ เอโนดด้วยเถิดปาราคาชิโนฟอนเนทาทาฟานเนคชินขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะ ปรากเสเพราะพระคำของพระเจ้านั้นมีชีวิตทรงพลานุภาพคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆ แทงทะลุแม้กระทั่งจิตและวิญญาณข้อต่อและไขกระดูกวินิจฉัยความคิดและท่าทีในใจ ฉะนั้นพระคำในวันนี้เป็นฤทธิ์เป็นเดชเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นชีวิตแทงทะลุเจ็ดยานทุกตัวให้เกิดผลร้อยเท่าหกสิบเท่าสามสิบเท่าตามที่วานไปด้วยเถิดในวันนี้ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา วันนี้พระเจ้าให้มาระโกบทที่เจ็ดข้อยี่สิบสามพี่น้องพระเจ้าอังกฤษว่า all these evil things come from within and defile a man แปลเป็นไทยว่าสารพัดสิ่งชั่วนี้เกิดจากภายใน และทำให้มนุษย์เป็นมลทิน นะ defile ทำให้เป็นมลทินหรือสกปรกฉะนั้นเราต้องชำระโดยพระเจ้ามาชำระ เราให้บริสุทธิ์นึกออกไหม นะขอบคุณลูกสุพินลูกเดือนด้วยนะพระคุณซ้อนพระคุณด้วย แม่แม่ป่วยแม่ไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนนั่งอธิษฐานทั้งคืน นะตื่นห้าครั้งเท ปัสสาวะให้สามีไง แล้วก็ นั่ง นั่งอธิษฐานนะคะ ความชั่วทั้งหมดหยุดทำเถิดจิตประเสริฐเกิดแจ่มใสในใจท่านให้ทุกคนพ้นทุกข์ใจในพระวิญญาณทรงตรัสผ่านให้ทุกบ้านหยุดชั่วให้กลัวกรรม หยุดชั่วให้บริสุทธิ์ไม่เป็นบอกแล้วต้องบริสุทธิ์ ให้กลัวบาปกรรมให้พ้นมลทินทางโลก ไม่ล่วงประเวณีไม่ลักขโมยไม่ฆ่าคนไม่ผิดผัวผิดเมียไม่ล่อลวงกัน ไม่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่มีอธรรมไม่มีอิจฉาริษยาไม่มีใส่ร้ายป้ายสีไม่จองหองไม่บัดซบพวกนี้ขึ้นสวรรค์ไม่ได้ นะ พวกที่บัดซบต่างๆพระเจ้าไม่ให้ขึ้นสวรรค์ฉะนั้นต้องทำอย่างดี ไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข่นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหองไม่หวัดตัวไม่ล่วงประเวณีทำความดีอย่างเดียวตามพระองค์ทรงนำ มันไม่เป็นนี่ไม่บายไม่เป็นธรรมไม่เคยขาดนะเพราะว่าแม่เป็นถือว่าพระเจ้าทรงนำให้แม่เป็นธรรม นะปกติแต่ถ้าทางโลกไม่ไหว นะปวดหัวขึ้นสมองเลยพี่น้อง นะเขาเขา เป็นสามีเป็นโกนใช่ไหม แล้วลูกหลานมาฮัดช่วยฮัดช่วยกันเราก็ฮัดช่วยกันแน่นะแต่ว่าดีว่ามีพระเจ้าอยู่ นะไม่เผลอนะพระเจ้ารักษาทั้งคืนพี่น้อง สดุดีเจ็ดสิบสามข้อยี่สิบเจ็ด For look the weary one keeping away from you will perish you will certainly silence everyone immorally leaving you นะบรรดาผู้ห่างไกลจากพระองค์จะพินาศฉะนั้นอย่าห่างไกลติดสนิทกับพระเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ติดสนิทตลอดเวลาเหมือนกาวกาช้าง นะ พระองค์ทรงทำลายล้างคนทั้งปวงที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระองค์คนไหนที่ซื่อสัตย์พระองค์ไม่ทำลาย เนี่ยเหมือนแม่เฟน ทำทุกวันนะต้องใจสัตย์ซื่อมือสะอาดป่วยก็ทำพี่น้องไม่เคยหยุด บางท่านทางโลกนี้ป่วยปุ๊บเขาหยุดทันทีแม่เฟนไม่เคยหยุดทำมาเจ็ดปีไม่เคยหยุดพี่น้อง นะ ศรัทธาต่อพระเจ้าไง ผู้อยู่ห่างไกลพระองค์คงพินาศ ทรงได้กวาดทำลายล้างคนชั่ว ล้างคนบาปที่บังอาจไม่เกรงกลัว คนทำชั่วไม่ซื่อสัตย์จัดล้างบางพระเจ้าล้างบางหมดแหละพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆ ฉะนั้นมันทำแต่ความดีไม่เป็นบอกทุกวันที่มาให้ทำความดี ตามที่พระองค์ทรงนำ แล้วก็ให้พระเจ้าให้มาระโกบทที่สิบสี่ข้อสามสิบแปดท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังและอธิษฐานเพื่อท่านจะไม่ถูกมารทดลอง เนี่ยแม่เป็นกล่าวพยานหน่อยเมื่อวานลูกหลานก็ปวดหัวตัวร้อนกันทั้งบ้านแม่เป็นก็วางมือเห็นวิญญาณชั่วนั้นเต็มบ้านไปหมดแม่เป็นก็วางมือให้เขาหาย ทีนี้กลับมาหาแม่เพ็ญเนี่ยแม่เพ็ญก็ต้องอธิษฐานทั้งคืนใช่ไหมเดี๋ยวนี้ร้ายพี่น้องผีมารเยอะ นั่นนะถ้าไม่โดนกับตัวแล้วไม่รู้หรอก เขาหายแต่เราเจ็บมันแน่แต่พระเจ้าให้ นะ รักษาทรงปกป้องไม่เจ็บแรงไม่เหมือนทางโลกถ้าทางโลกป่านนี้คลานแล้ว นะ แต่ของพระเจ้านี้ นะ ทรงช่วยเหลือนะ เราต้องอธิษฐานตลอดเวลาไม่ไม่เป็นถึงต้องนั่งอธิษฐานทั้งคืนนะ ไม่ต้องถูกมารทดลอง ใจพร้อม แต่ยังกายยังอ่อนกำลังนะใจพร้อมตลอดเลยเพราะมีพระวิญญาณทรงนำแต่กายนี่เจ็ดสิบขวบแล้วอ่อนแอเพราะอะไรอะพี่น้อง มันสามีไม่เป็นแปดสิบสี่ขวบก็อ่อนแอ <coughs> มาวันแรก สามี <coughs> ป่วยตัวร้อนไม่เป็นก็วางมือในนามพระเยซูหายนั่นแหละ หลายคนไม่เป็นวางมือเมื่อวานได้ทั้ง ห้าคนหกคนได้ ฉะนั้นช่วยกันทุกวันทีนี้เราเองก็แก่แล้วแต่ไม่เป็นไรพระเจ้าอยู่นะขอบคุณพระเจ้า พระองค์จึงเสด็จไปอธิษฐานอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมพระเจ้าอธิษฐานตลอด มันไม่เป็นพอเสร็จแล้วอธิษฐานเสร็จแล้วอธิษฐานเสร็จแล้วอธิษฐานไม่รู้ทำอะไร นั่งอธิษฐานอย่างเดียว พระลูกาบทที่สิบสองข้อสี่สิบเก้าเรามาเพื่อจะให้ไฟเกิดขึ้นในแผ่นดินโลกฉะนั้นพระเจ้าให้ไฟเหมือนที่ไม่เป็นได้รับนั่นแหละ ไฟของพระเจ้า ให้ทั้งไฟให้ทั้งพระสิริให้ทั้ง ประกาศโนตุโกโฟแสงทองลงมานะ
เจ็บปอดมันก็เท่า เสร็จแล้ว
พระเจ้ามาชำระให้สะอาดทุกบ้านนะ อ่า แล้วพระเจ้าบอกว่าเราต้องจากใช่ไหมสมมุติว่าอ่าเรารับเชื่อพระเจ้าเสร็จเราต้องจากพี่น้องออกมาเหมือนไม่เป็นนี้จากญาติพี่น้องออกมา
อาบน้ำเลยไหมบอก
พระเจ้าให้จากมาตามตามหาพระเจ้ากัน
ล้างเลย
นะ สมมุติว่า ลูกเดือนลูกเดือนมีลูกหลาน ก็เรา ตามพระเจ้าตลอดนั่นเองอธิษฐานเผื่อแล้วก็
ได้ไหมทำได้ไหม
อธิษฐานตามที่พระเยซูบอก
เลอะ
ทุกอย่างทำตามพระเจ้าบอกทุกอย่างนั่นเอง ตามพระเจ้าทุกขณะจิตนั่นเองแต่ถ้าทางโลกเขาไม่ตามใช่ไหมเขายังไปเข้าวัดเขายังไปไหว้ผีอยู่พนันนึกออกไหมพระเจ้าให้แยกออกมาเนี่ย เนี่ยพระเจ้าบอกบัพติศมาในพระวิญญาณและในไฟของพระเจ้าอะ แต่ของโยนเห็นไหมบัพติศมาในน้ำต่างกันแบบนี้พวกเราบัพติศมาในน้ำแล้วทุกคนใช่ไหม แล้วก็บัพติศมาในพระวิญญาณพระเจ้าให้บัพติศมาในไฟของพระเจ้าก็พระเจ้าให้นั่นเอง ของไม่เป็นได้ทั้งบัพติศมาในน้ำในไฟในพระวิญญาณ นั้นทุกคนได้หมดพี่น้องนะ เพราะชำระให้สะอาดทุกบ้านนะ อ่าต่อไป อ่า พระเจ้าบอกว่าโนนสมมติโนนอยู่สองคนใช่ไหมถูกรับไปคนหนึ่งอ่าคนที่ทำความดีไม่มีทิฏฐิถูกรับไปนั่นแหละ
ได้แล้ว อืม
นั่นแหละเห็นไหมเหมือนโลดเราอธิษฐานขอการทรงนำขอการทรงสถิตขอการเต็มล้นขอการชำระ
ได้ไหม ได้แล้ว
ให้มลทินออกไป
อาบน้ำ
ในนามพระเยซูทุกวันนะ
มาล้างมือ
แล้วทำตามด้วยใจถ่อมอย่าอวดว่าเก่งอย่าอวดว่าดีอย่าอวดว่ารวย
หอมจริงมาใส่ไหม ไม่ต้องใส่ทั้งเลย
นะเพราะวันสุดท้ายจะพินาศนะ อืมจง humble ใจถ่อมนะคะ อ่าใจถ่อมเดี๋ยวไม่เป็นก็หายวันนี้วางมือทั้งวันนะ อ่าพรุ่งนี้ดีขึ้นเพราะพระเจ้าอัศจรรย์ในพระเจ้าเยอะแยะไปหมดพี่น้องนะขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชน และทุกคนเราหมู่ชนในโลกายเดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามโทษลาภและทุกชีวิตที่เกิดมาต้องมรณะถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกใครทำทั้งดีทั้งชั่วต้องถูกปกพักไว้เพื่อรอการพิพากษา ฉะนั้นขอบคุณพระเจ้าที่ให้เห็นขอบคุณพระเจ้าที่ให้ทำทุกวันขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน แล้วก็ปรากสิรับเชื่อนะขอบคุณลูกๆทุกคนที่นำคนมารับเชื่อโดยเฉพาะลูกพิญญา นะลูกพิญญาลูกเจ้าเอลูกธนพรลูกเดือนลูกสุพินลูกวิเชียร หลายท่านด้วยกันแม่ขิงที่แชร์ต่อเป็นท่อพระพรทุกวัน นะ ปรากสิโนโกสิ
สอง
ฮาเลลูยาปรากสิโนโกโฟรกสิโนโกโฟรกสิฮาเลลูยาปรากสิ ซานุปานังสีปรากสิโนโกโฟรกสิ อ้าวพูดตามเลยค่ะ ข้าแต่พระบิดา
เดินได้ไหม
ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูก ผูกผิดบาปมานาน ผีซาตานมาแย่งใจไป เคยทำผิดบาป ขอสารภาพกับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าข้าพระบิดา
เดินได้เหรอ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิต เปลี่ยนจิตใจใหม่ ชุบชีพใหม่ ปลดเวรกรรมคำสาปแช่ง ปลดพันธนาการ ผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หยุดบาปเวรกรรม
ได้จ้าได้จ้า
ทำแต่สิ่งดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอพระองค์ทรงอวยพรชัยลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าปรบมือถวายแก่พระเจ้าปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะ ทำแต่ความดีลูกเพราะเวลาจะหมดแล้วอ่ะช่วงนี้อธิษฐานเผื่อทั่วโลกเลยนะยกเสียงขึ้นเลยวรกเซรูปานันเตนังเซนโกโฟรกเซ ฮาเลลูยาปรกเซนโกโฟรกเซนกเซฮาเลลูยาโกโฟรกตาระนกเซนกเซฮาเลลูยา โซโกโฟรกเซ
ได้เหรอ
เออได้
ขอบคุณ ที่พระเจ้าให้สามีเดินได้แล้วแล้วของแม่เพนก็ตัว
เอาเอานี่ไปเจอกันนะตุ๊กตา
งบแล้วตอนนี้ตัวงบแล้วเมื่อคืนตัวร้อนทั้งคืนพี่น้อง
ไว้แต่
วัดกเซียโนตุฟอนงเสขอบคุณลูกๆทุกคนที่อธิษฐานเผื่อนะ
เออไว้แต่ช่วยนั่นเอาคว้าของก็ได้เออ
ซานงกฟอนงเสนะฮะนงเสนงเสนตุกฟอนงเสโอ้พระบิดา
แก้วได้เอาไป
เสดกเสขอให้ประเทศอิสราเอลหยุด
น้ำเออไว้
มีของเหรอเธอ
รบเถิดพระกตานฟอนงเสฮุรุฟอนงเสนงซานนงฟอนงเสนงเส
เออเอาไป
ขอให้ประเทศไทยยาเสพติดหมดไปการไหว้รูปเคารพหมดไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์หมดไปด้วยไปคะโซรุมฟอนแอนทารังกเสนกเสขอพระเจ้าช่วยเคลียร์พื้นที่สวรรค์หมดทุกบ้านด้วยไปคะโซรุโกโฟเดกเสไม่ว่าบ้านลูกเดือนบ้านลูกสุพินบ้านลูกเจ้าเอ เป็นแผ่นดินสวรรค์แล้วนะเป็นแผ่นดินที่เป็นพระพรแก่คนอื่นทุกวันวารกเซนนกับฟานกเซนนกเซ วารกเซนกเซ แผ่นดินพระเจ้าเป็นแผ่นดินสวรรค์เป็นแผ่นดินแห่งพระพร วารกเซวานังซันนันตกเซนกโฟรกเซนนตกโฟรกเซ วารกเซ บารกเซเพราะเราต้องชนะ การทดลองทุกรูปแบบพี่น้องบารกเซชนะมารซาตานทุกรูปแบบพระเจ้าตรัสไว้ โซฟารกเซนกเซถ้าเราทำก็สำเร็จ ถ้าเราทำถวายเกียรติพระเจ้าก็สำเร็จเราชนะมารซาตานแล้ววันนี้ถ้าเราไม่ทำมารมันหัวเราะเลยพี่น้อง ซานุนตุโฟนกเซฮานกเซนุกโฟมารมันปรบมือ มารมันเล่นงานคนที่ทำถวายแก่พระเจ้าทุกวันตอนนี้ พี่น้องมารไม่รู้มาทางไหนมันมาลักฆ่าทำลายตอนนี้พี่น้องต้องระวังนั่งอธิษฐานทั้งวันทั้งคืน มันไม่เป็นอธิษฐานทั้งวันทั้งคืนนะตอนนี้บริกเซนุโกเพราะไม่ทันกับมาร โซ โฟริกเซนทงโฟลกเซนังซีโอริกโฟ เอาเอามือขวาวางบนหัวเลยค่ะขอพระเจ้าเปลี่ยนเส้นใหม่และธุรกิจการเงินการงานให้ดีขึ้นให้คุณสมบูรณ์ไทยนิคม ณัฐวรรณการจนิยมลูกเจ้าเอ ลูกอภิญญาลูกสุพินลูกเดือน วารกเซโกโฟชิกะกเซ แม่ขิงปาลกสนากเชซินวิฟัน โซฟนังกเซนุโกโฟรกเซ ลูกตรงพรลูกไฮโลด้วยไหมคะ ลูกรัติการด้วยธุรกิจการเงินการงานให้ดีขึ้น ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันพาคาชิโฮหรือก็โฟนซีนันตังกฟอนงชี โซตุกโฟรกเสให้หายโรคภัยไข้เจ็บให้หายทุกคน ว่าผีมารมาลักฆ่าทำลายแต่พระเจ้ามาให้ชีวิตนิรันดร์ถนอมไว้ให้ดี วัฏคสานันตโกเซียนตโกโฟรกเส ป่วยก็วางมือในนามพระเยซูเดี๋ยวก็หายพรุ่งนี้ก็หายแล้วพี่น้องเซนังกูฟอนังซีนะตะกูฟอนังตานังเสเพราะพระเจ้ายิ่งใหญ่ อัศจรรย์ในพระเจ้ามีมากมายเล่าวันไม่จบถึงต้องเล่าทุกวันพี่น้องเซนังกูเสไม่ว่าเป็นโรคไหนหายเพ วัฏคเสนะตะกูวางใจในพระเจ้า ลูกวางใจในพระองค์โซตโกโฟนกเสเพราะทุกอย่างอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ วัฏคสานันจีนะโฮนิกเส ขอพระเจ้าเปลี่ยนสิ่งใหม่ให้อาจารย์ผู้อาจารย์หมอรุ่นอาจารย์อาจารย์น้องแมวอาจารย์วุฒิชัยน้องเฟิร์นอาจารย์ปราโมทน้องตุ้ม และทุกท่านที่ฟังคลิปนี้ และขอพระเจ้าเปลี่ยนสิ่งใหม่ให้กับแม่เอียดพิจิตรน้องวิทย์น้องวัดนฤทธิ์น้องพาตาน้องน้องอ้อยน้องอิ๋วน้องจิ๋วน้องเต๋าน้องโอ ลูกนิชาธรลูกโตลูกโตลูกโตลูกจิบลูกค้างลูกอ้อยลูกพึ่งลูกฝนลูกในลูกโน้ตลูกสุขลูกเมย์ลูกกิมหลานนิ้งหลานเนรีหลานแทนคุณด้วยไหมคะ ขอพระเจ้าเปลี่ยนเส้นใหม่ให้ลูกเสแล และลูกๆทุกคนลูกวิเชียรด้วยพระพระพระเชนกสิ คนที่สัตย์ซื่อมือสะอาดแชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพร แม้ว่าไม่เป็นป่วยก็ทำเห็นไหมพี่น้องต้องอดทนให้ชนะมารผีซาตาน ถ้าเราไม่ทำมารมันปรบมือเลยพี่น้อง เสด็จกเชียวเราฟอดกันเราต้องชนะผีมาร โซเชนกตารังกสิ มวลกตารังกสิเราชนะผีมารแล้วนะวันนี้ สุนกุสิขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าประทานทรัพย์มั่งมีทวีคูณได้ไปชนะมารได้ให้ร่างกายแข็งแรงชนะอุปสรรครักคุดพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำทุกคนแห่ง ผู้ใดอ่อนแอขอพระองค์ทรงเสริมแรงขอรับแสงจากพระเยซูผู้เดียวทุกโศกโรคภัยหมดไปผีมารตนใดไม่มายุ่งเกี่ยวขอเชื่อพระเยซูผู้เดียวพระคำยึดเหนี่ยวถึงหนักใจทุกคนด้วยเถิด ผีมารซาตานที่ร่างลูกและร่างลูกทุกคนขอให้ออกไปในนามพระเยซู Downfall of Satan in the name of Jesus Christ พระกสิกรุ พระกสิกุรุฟอร์กสิ วรกสิรุโหรุฟอร์กสิ ออกไปให้หมด วรกสิโหรุโฟออกไปให้หมด สองก็ฟันงสินก็สิออกไปให้หมดปะกสิรุฟอร์งสินตะกุโฟร์กสิ ผีมารซาตานไม่มีสิทธิ์มีส่วนในร่างนี้ วรกสินตะกุโฟร์กสินตะกุโฟร์กสินตะกุโฟร์กสิ ปะกสิ ปะกสิ วรกสินกสิออกไปให้หมดในนามพระเยซู Downfall of Satan in the name of Jesus Christ Cut out demon demon cut out in the name of Jesus Christ ปะกาวรกสิโฮโฟร์กสินฮานกสิ Cut out demon Fire of God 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 พี่น้องอธิษฐานกันนะคะ Fire of God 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 เวลาใครเจ็บป่วยก็อธิษฐานวันนี้เดี๋ยวก็หายพี่น้อง Fire of God ชำระมลทินต่างๆปะกสิโฮรุโกโฟรกสิ Fire of God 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 สูงตงฟอนงสีนะตะกฟอนกสี Fire of God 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 พะโฮสิงงฟอนงสีนะกฟอนกสี Fire of God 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 สูงกงตะกฟอนงสีเราฟอนงสีนะฮะนังฟอนงสีนะนังฟอนงสีนะกสี Fire of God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  ปาละคสีฮาลังฟอนงสีนัง Fire of God ปาละคสีนงฟอนงสันงสี Fire of God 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 แทงทะลุทะลวง ปีมารซาตานหมดไปในนามพระเยซูฟาละกสีเดกสีโฮดุโฟนกสีนเดกสีแทงทะลุจิตญาณตั้งแต่หัวถึงเท้าวาทกสีฮาลังฟอนกสีนเดกสีออกไปในนามพระเยซูออกไปในนามพระเยซูออกไปในนามพระเยซู ลานกสีนกสีนกผีมารซาตานไม่มีสิทธิ์มีส่วนในร่างนี้ในร่างธรรมิกชนของพระเจ้าที่ช่วยเผยแพร่ข่าวประเสริฐของพระเจ้า ไม่มีสิทธิ์มีส่วนเพราะเป็นบ้านแห่งพระพร วัดกสิไม่เป็นบ้านผีอีกต่อไปพระคสิฮูเสหานังสนาคสิโฮรุโฟนังสิ ปะคสิคุรุโฟนังสิออกไป โซรุโกโฟนังสินังสิโฮรุโฟนังสิออกไปในนามพระเยซูออกไป โซรุกุตระคสิพี่น้องก็ใครโดนผีมารซาตานก็ทำอย่างนี้ทุกคนนะ ภาษาพระวิญญาณจะออกหมดไม่อยู่ได้พี่น้องก็ตะกาเซโฮรุโกโฟนังสินังสิโนรุโกโฟนัง ผีมารซาตานหมดไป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 ในนามพระเยซู โอ้สิงห์กฟอนนังเสียหานังสิ ปะกะปะกะสิโฮรุโกโฟนังสิ ปะกะสิโฮรุโกโฟนังสิออกไปในนามพระเยซูออกไป วะกะสิโนโฟนังสินันตะโกโฟนังสิ ปะกะปะกะสิโฮรุโกโฟนังสิ ออกไปในนามพระเยซูออกไปในนามพระเยซูออกไปในนามพระเยซู ใครจะใหญ่กว่าพระเจ้าไม่มีอีกแล้ว ผีมารมาลักฆ่าทำลายแต่พระเจ้ามาให้ชีวิตนิรันดร์ปาราคาโซเชลกาซีรุตุโกโฟนังเซนันตังเซ สุกุตุโกโฟนังเซปาราคาเซโฮโลโฟนังเซนันตะโกโฟนังเซ สั่งความเจ็บปวดในนามพระเยซู ด้วยบาดแผลของพระเยซูกันสามสิบเก้าครั้งนั่นแหละหายทุกคน ใครเจ็บปวดใครเจ็บป่วยในนามพระเยซูหายทุกคนปาราคาเซ ปากาปากาเซโฮโรโกโฟ ปากาปากาเซ วันลังกซีนาโตโกโฟ ซูสุกโกโฟกาเซโฮโลกาเซโรโกโฟ ปากาปากาเซโฮโรโกโฟนังเซ มานังเซ เซนังโกโฟนังเซพี่น้องก็อธิษฐานเผื่อไม่เป็นกันนะ สุโตโกฟาเดกเซนะโตโกโลฟาเดกซีนะโกฟาเดกซีนะฮะโฟนังซีนะกซี วันลังซีนะโกฟาเดกซีนะโกฟาเดกซีนะกซีรักษาแม่เป็นให้หายพรุ่งนี้ได้จัดปกติพี่น้องวันนี้จัดเร็วหน่อยเพราะแม่กินยาแล้วเดี๋ยวหลับจะตื่นเดี๋ยวแม่เป็นวางมือในนามพระเยซูแล้ว เซโรฟาเดกันซานันจินหูเดกันฟาเดกันซีโนโกฟาเดกันซีนะโกฟาเดกันซีนะฮะเดกันซีนะกซีฤทธิ์เดชของพระเจ้า วันกเซียนตะโกโฟนกเซียนฮาลังตานมฟอนกเซียนกเซียนกเซีย โซซีนกเซียกเซียหาย วันกเซียกเซียหายวันกเซียนกเซียหายโซตกเซียนกเซียหายโซตโกฟอนกเซียหายในนามพระเยซูฟรกเซียฮาลังฟอนกเซียฮาลังเซียนตะโกฟอนก ปะกะปะกเซียโฮตโกโฟ ปะกเซียโฮตโกโฟนกเซีย โซโกฟานังเซนะฮานังเซนะเซนะโฮปะนังเซโฮโกฟานังเซนะเซ ซูรุโคซิชิกะกะฟอนะกันเซปานังกันเซฮานังกันเซนันตะโฟนังกันเซ ให้ผีมารออกไปผีมารออกไปผีมารออกไป ผีมารออกไปประกันโคตะโฟนังกันทานาตะกะซีนะตะโฟนังกันเซนะฮะตะกะเซนะตะโฟนังกันเซ ผีมารออกไปผีมารไม่มีสิทธิ์มีส่วนในร่างนี้ในบ้านหลังนี้เพคะพระตะกะเซโอตะโฟนังกันเซฮะตะกะเซ ผีมารซาตานออกไปผีมารซาตานออกไปผีมารซาตานออกไปวรกะซีโนตะโกโฟรกะซี ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์แต่เจ้าข้าขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน นี่แหละจะได้รู้เวลาพี่น้องเจ็บป่วยก็เนี่ยอธิษฐานอย่างเงี้ยแล้วมือทั้งสองพี่น้องจับไว้แน่น ให้พระเจ้า นะช่วยในนามพระเยซูออกหมดพี่น้องเบาเลยเนี่ย ปกติเจ็บสองขมับเนี่ยพี่น้องมันรัดรึงสองขมับนี่เหมือนกับหัวจะแตกกัน ไข้หวัดใหญ่หัวจะแตก นั่นแหละ พอ ให้พระเจ้า ไฟของพระเจ้าเผาผลาญออกหมดพี่น้องขอบคุณพระเจ้า ในนามพระเยซู อาเมน สิบนิ้วพนมบังคม ขอลาต่อเช้าลบมาฟังว่าจ้าเศร้าเป็นนะเอ้ยว่าแม่เอ้ยฟังว่าจ้าเศร้าเป็นนะเอ้ย อัศจรรย์ในพระเยซูทรงเป็นพระผู้ช่วยพระผู้ช่วยรอดจากความตายได้ทุกคนรอดจากความจน ทุกคนมั่นใจรอดจากเจ็บไข้หายได้ทุกโรครอดจากพิการไม่ต้องเศร้าโศกรอดจากทุกโรคโปรดเชื่อวางใจรอดจากวิกฤตพบชีวิตใหม่สันติสุขทั่วไทยเพราะอยู่ในพระเจ้า ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า ไม่คิดหลักไม่คิดจอนลาวนไม่เป็นคนพูดปดไม่ขดไม่โกงไม่โน้งไม่ดันไม่ตีรันฟันแทงไม่แย้งคนรักใครไม่ไหวรูปเคารพไร่ไร่ไม่รวงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรนะแม่เออพระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มนะพี่น้องนะแล้วพระเจ้าอวยพรถึงลูกหลานเด่นโดนลื่นลาดลูดอ่านแล้วต้องทำตามนี่แหละ จัดทุกวันไม่ว่าเจ็บป่วยก็ไม่ปรือให้ชนะมารซาตาน นะทุกรูปแบบนะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซู ขอพระเจ้าอวยพรคนที่แชร์ต่อเป็นท่อพระพรด้วย นะทุกท่านที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดพระเจ้าเทพระพรลงมาให้ลูกหลานท่านด้วย ขอพระเจ้าอวยพรค่ะคริสบีวิยูสวัสดีค่ะ